Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน ในเรื่องของการงานการเงินนั่นเองนะคะ ว่าการงานการเงินของชาวราศีมังกรนั้นจะมีอะไรดีหรือไพ่ดีไพ่เสียไพ่แนะนำนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยโกหกใครนะคะ แล้วก็ไม่เคยตอบเอาใจใครนะคะไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะ นี่เป็นการดูดวงแบบร่วมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะเริ่มจับไพ่นะคะ ให้กับชาวราศีมังกรเลยนะคะ ว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินนะ The High Priestess Queen of Pentacles สี่ดาบ สามไม้ และก็ Queen of Swords นะคะ สำหรับไพ่ The High Priestess นะ ได้มาเป็นไพ่ใบแรกด้วย นั่นหมายความว่าในเรื่องของการงานของคุณโดยส่วนมากคุณชอบงานเกี่ยวกับศิลปะเจ้าแม่ครีเอทีฟต่างๆนะ อาจจะพวกเขียนบทนะคะ การแสดงเล่นละคร นะคะ การ entertain นะคะ เกี่ยวกับ การบันเทิงนะ นักแสดงอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ คุณทำได้ดีโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีมังกรด้วยนั่นเอง บางคนอาจจะเป็นชอบวาดภาพ ชอบงานเกี่ยวกับอาร์ต ศิลปิน music หรืออะไรประมาณนี้ จะชื่นชอบเป็นพิเศษนะคะ ต่อมานะคะ ผู้ชายชาวราศีมังกรนะ ก็ชอบไม่แพ้กัน นะ บางคนเนี่ยเป็นดีไซเนอร์ เป็นช่างภาพ หรือว่าคนเขียนบท หรือผู้กำกับอะไรไปเลยแบบนี้นะคะ DJ VJ หรือว่าอะไรอย่างนี้ ก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันในอาชีพนั้นๆของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ต่อมานะคะก็คือ Queen of Pentacles คือสำหรับไพ่ใบนี้นะ ส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงชาวราศีมังกรนั้น จะมีอาชีพอาจจะทำงานธนาคาร ทำงานเกี่ยวกับสินเชื่อการเงิน หรือทำงานในแวดวงของอสังหาริมทรัพย์ ซื้อขายที่ดิน นะคะ อะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ อาจจะมีการซื้อหุ้น เก็งกำไรหุ้น ซื้อทองเอาไว้ หรืออะไรประมาณนี้ หรืออาจจะมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของคุณเองก็มีนะคะ สำหรับผู้หญิงชาวราศีมังกรนั่นเองนะคะ คุณดูภายนอกเป็นคนที่สง่าผ่าเผย แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักสวยรักงามด้วยนะคะ นะ แล้วก็กรณีของผู้ชายชาวราศีมังกรอาจารย์ก็รู้สึกว่า คุณคอยมีผู้ใหญ่นะคะที่เป็นผู้หญิงวัยกลางคนเนี่ยนะคะเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลือคุณอยู่ถือว่าเป็น backup ที่ดีให้กับผู้ชายชาวราศีมังกรอยู่นั่นเองอาจจะเป็นแฟนหรือคนรักของคุณเองนะภรรยาหรืออาจจะเป็นแม่หรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือนะคะที่เป็นผู้หญิงวัยกลางคนนั่นเอง นะ ต่อมานะคะก็คือไพ่สี่ดาบสำหรับไพ่ใบนี้นะใครๆก็ไม่อยากจับได้อะนะคะก็คือไพ่ตกงานนะคะ ชาวราศีมังกรในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะจะมีเกณฑ์ตกงานว่างงานสูงมากๆถ้าใครยังมีงานทำอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ถือว่า ดีมากนะคะยังไงถึงแม้ว่าบางทีอาจจะกดดันอาจจะเก็บกดอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่แต่ขอให้คุณนั้น อดทนทำไปก่อนดีกว่าว่างงานหรือว่าตกงานนะคะถ้าคุณ ตัดสินใจลาออกจากงานในช่วงเดือนมิถุนายนนี้คุณมีโอกาสที่จะว่างงานนานมากนะคะหรือตกงานสูงมากนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่สามไม้ สำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับอีเวนต์นะคะจัดโต๊ะจีนนะคะงานสังสรรค์นะคะงานบันเทิงอะไรต่างๆนานานะคะในช่วงที่ผ่านมานั้น เป็นการพักในช่วงของโควิดที่ผ่านมาแต่ช่วงนี้เริ่มที่จะ ทำได้แล้วนะคะบางคนนะมีการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หันหน้ามาทำธุรกิจเกี่ยวกับขายต้นไม้ นะคะหรือมีความคิดว่าอยากจะขายต้นไม้หรือซื้อต้นไม้มา ขายต่อหรือทำธุรกิจ นะเกี่ยวกับต้นไม้อะไรประมาณนี้นะคะก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ดีแล้วก็ช่องทางการทำเงินให้กับชาวราศีมังกรได้ดีนะสำหรับคนที่คิดเกี่ยวกับการที่จะอยากทำอาชีพเกี่ยวกับขายต้นไม้การเพาะพันธุ์ต้นไม้ขายอะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าก็ไปได้นะสำหรับไพ่ใบนี้นั่นเองนะคะแต่บางทีคุณอาจจะลงทุนในระยะสั้นหน่อยนะคะในช่วงนี้นะคะ มันจะได้กำไร เล็กน้อยแต่ก็ดีได้เรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็คือ Queen of Swords พูดง่ายๆนะคะว่าชาวราศีมังกรนะคะโดยเฉพาะผู้หญิง คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากแล้วก็ไม่เชื่อใครง่ายๆแล้วก็ไม่มีใครมาเปลี่ยนความคิดของผู้หญิงชาวราศีมังกรได้ง่ายๆด้วย นะคะ โดยเฉพาะในการทำงานหลายๆครั้งของคุณคุณมีความมั่นใจนะคะว่าคุณนั้นทำถูกแล้วและก็จะเลือกทำงานในสิ่งที่คุณรักหรือว่าหลงไหลในสิ่งที่คุณมี passion เท่านั้น นะคะ จะไม่ทำงานในสิ่งที่ไม่รักไม่ชอบเลยอะไรประมาณนี้นะคะค่อนข้างที่จะ หัวแข็งนะแล้วก็เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนการปฏิบัติอะไรเงี้ยค่อนข้างยากนะ ผู้ชายชาวราศีมังกรก็จะเป็นประมาณว่าคุณ มีเกณฑ์ที่จะมีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะคะแล้วเธอมีความ มั่นใจในตัวเองแล้วก็มีอุดมคตินะคะมีจุดยืนในการทำงานของเธอด้วย นะคะบางทีคุณอาจจะไม่เห็นด้วยกับความคิดหรือว่าไอเดียการทำงานนั้น นะคะคุณคิดว่าเอ๊ะมันไม่ถูกหรือว่ามันอาจจะดูซีเรียสเคร่งครัดเกินไปนะบางทีเธอ ตั้งกฎกับลูกน้องไว้แบบว่า ลูกน้องต้องแบบ เอื้อมละอาหรือว่าบางทีนะเจ้านายคนนี้ไม่ค่อยยิ้ม นะคะแล้วก็เป็นคนที่จริงจังกับการทำงานมาก นะคะแล้วก็สิ่งไหนที่เธอสั่งสิ่งไหนที่เธออยากให้คุณทำคุณต้องทำแล้วก็ต้องทำให้เรียบร้อยได้ดั่งใจเธอด้วย นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับไพ่ของชาวราศีมังกร ในช่วงเดือนมิถุนายนนั่นเองนะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ